ครับสวัสดีครับ พบกัน วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ ไทยกัมพูชานะครับ ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สอง บริเวณอีสานตอนบนและตอนล่างเหตุการณ์ปกติดีนะครับชาวบ้านนอนตาหลับนะฮะชาวบ้านนอนตาหลับ ไม่มีการกระทบกระทั่ง แต่ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับต้องขอชื่นชมความเข้มแข็งของ กองทัพภาคที่สองนะครับต้องขอชื่นชมนะครับเพราะว่า ท่านแม่ทัพภาคที่สองมีความเด็ดขาด ใช้คำว่าทหารเขมรไม่กล้า ใช้คำว่าทหารเขมรไม่กล้านะครับ แต่ปัญหา มาเกิดขึ้น ที่ ในเขตกองทัพภาคที่หนึ่งบริเวณบ้านหนองจานนะครับ ซึ่งเขมร รุกล้ำดินแดนเข้ามาในเขตประเทศไทยประมาณ สองพัน กว่าไร่ คิดเป็นเนื้อที่แบบชาวบ้านอย่างเราเข้าใจนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าไร่พื้นที่เยอะนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ตั้งศูนย์อพยพ และเขมรไม่ยอมย้ายออกไปนะครับฝังรกฝังรากที่นี่นะฮะ พอ เรายึดพื้นที่คืน เขมรก็ ปลุกระดมชาวบ้านให้มาต่อต้าน นะครับปลุกระดมชาวบ้านให้มาต่อต้านครั้งแรกนี่ทำท่าไม่ดีนะ ผู้ว่ารายการจังหวัดกับที่ดินจังหวัด ออกมาชี้แจงว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ชาวบ้านไม่มีเอกสารสิทธิ์ โดยความเข้าใจของที่ดิน คำว่าเอกสารสิทธิ์นั้นหมายถึงโฉนด จนกระทั่งชาวบ้านไม่ยอม ชาวบ้านเอาสคหนึ่ง เอานสสองเอานสสาม ซึ่ง ทางราชการออกให้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดเป็นต้นมา เอามายันหน้าแตกสิครับ คราวนี้นะครับ ทั้งที่ดินทั้งผู้ว่าหน้าแตกสิครับ จนแต้มด้วยหลักฐาน ก็ยังแถข้างอีกนะครับยังไม่ยอมรับนะครับแต่ผู้ว่ารายการจังหวัดไหวตัวทันขอโทษประชาชนก่อนนะครับว่า นะครับว่าเป็นความเข้าใจผิดของท่านนะครับ ชาวบ้านก็จะลงไปพิสูจน์ว่าที่ดินเขาอยู่ตรงไหนเขาจะไปชี้เอาเอกสารสิทธิ์ไปยืนยันผู้ว่าก็นัดพบ ทหารก็กลัว ว่าระหว่างที่ไปตรวจสอบไปดู ไอ้ประชาชนชาวเขมรที่ไม่พอใจมันจะบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายจะเกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนเลยเอาลวดหนามไปล้อมชั่วคราว กันไม่ให้คนเขมรบุกเข้ามานะครับ ก็เกิดภาพเหตุการณ์อย่างเมื่อวานนะครับทหารเขมรก็ยุให้ชาวบ้าน เอาไม้ยาวๆมา ขว้างปาใส่ทหารแทง กระทุ้งทหารนะครับ นั่นมันเขตประเทศไทยนะ คุณเข้ามาในเขตประเทศไทยนะครับ ที่จริงต้องใช้กำลังทหารหรือตำรวจตลบจับกุมประชาชนเหล่านั้นทั้งหมดเลยในฐานะที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ มันล้ำแนวที่ ทหารเข้าไปขึงลวดหนามเข้าไว้แสดงเขต แสดงอาณาเขตประเทศไทยนี่เข้ามาอยู่ในเขตประเทศไทยแล้ว คุณยังตามเข้ามา ด้วยความอรุ่มอร่วย ของทางทหาร ก็สั่งให้ถอนกำลังมา มันก็เลยเก็บลวดหนาม ที่ทหารเอาไปล้อมหมด อันนี้ความผิดฐานลักทรัพย์ ของทางราชการนะครับ ตรงจุดนี้หนักกว่าเข้าเมือง โดยผิดกฎหมายนะครับ ก็ให้ฝ่ายทหารแจ้งความกับ ตำรวจ ออกหมายจับผู้กระทำความผิดมันมีภาพวิดีโออยู่แล้วนะครับ อาจจะยังไม่รู้ชื่อ รู้นามสกุลว่าเป็นใครออกหมายจับตามภาพถ่ายไปก่อน ออกหมายจับตามภาพถ่ายไปก่อนตามกฎหมายไทยครับ พอออกหมายจับตามภาพถ่ายได้แล้ว เขาเข้ามาครั้งที่สองจับตัวขังคุกเลยครับ อันนี้กฎหมายไทยครับ ไทยเป็นประเทศเอกราชมีอธิปไตยเป็นของ ตัวเอง ผมเห็นทางกระทรวงการต่างประเทศออกมาแถลง ก็รู้สึกว่าทางกระทรวงการต่างประเทศจะปลื้มใจนะครับที่ เขมรเขายอมมาเจรจาด้วย จากใจผมนะ ผมไม่เคยปลื้มใจเลย ไปคุยกับเขาทำไม ไม่ว่าจะเจรจาระดับ แม่ทัพภาค เจรจาระดับรัฐมนตรีหรือเจรจาระดับรัฐบาล ไม่ต้องคุยครับ แต่กระทรวงการต่างประเทศยื่นเงื่อนไขไป ยื่นเงื่อนไขไป เนื่องจาก เขมรไม่ปฏิบัติตาม ข้อตกลงในการประชุมร่วมครั้งที่ผ่านมาหลายครั้งหลายหนจนเราประท้วงไปตั้งสี่ร้อยกว่าครั้งหกร้อยกว่าครั้งแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องไปพูดคุย เราเป็นประเทศที่มีกำลังพล กำลังอาวุธ ขนาดประเทศเศรษฐกิจดีกว่าเขา ไปคุยกับเด็กเกเรอย่างนี้ทำไม ผมรู้เข้าใจว่ากระทรวงการต่างประเทศกลัวต่างชาติเขาจะตำหนิเราไม่ต้องกลัวเขาตำหนิแล้วครับ แต่ต้องแถลงให้ต่างชาติเขารับทราบก่อนว่าการประชุมร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชานั้น มันไร้ผล เนื่องจากเขมรไม่ปฏิบัติตาม ข้อตกลงในการประชุมร่วม ก็แถลงไปแค่นี้แล้วไม่ต้องไปประชุมกับเขาครับ ต่างคนต่างอยู่ ปิดด่านถาวร สร้างกำแพงให้สูงสร้างกำแพงไม่ทันก็ขนตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งเลย นะครับเหมือนกั้นม็อบอะนะครับ กั้นเลยไม่ต้องมามองหน้าไม่ต้องเห็นกันนะไม่ต้องเห็นหน้ากันครับเห็นแล้วก็หมั่นไส้ แล้วถ้าใครรุกล้ำ เราก็ใช้สิทธิ์ป้องกันตัว โดยชอบด้วยหลักกฎหมายและหลักสากลยิงเลยครับ ยิงเลยครับ ถ้าปล่อยให้ยื้อกันไปวันนี้มีมวลชน ประชาชนคนไทยที่เขาเสียสิทธิ์ในที่ดิน นะครับ ไปร่วมกัน ต่อต้านแสดงพลังบริเวณบ้านหนองจาน เดี๋ยวมันจะ เป็นเหมือนบริเวณปราสาท ตาเมือนถม นะครับ ปราสาทตาเมือนถมก็เขมรก็ขนมวลชนมากวนตีนอย่างเงี้ยนะครับ คนไทยก็ไปแสดงพลังกัน แม่ทัพภาคที่สอง เกรงว่ามวลชนจะปะทะกัน เลยล้อมรั้วปิด พอล้อมรั้วปิดเขมรยิง ยิงก็เปิดศึกกัน นะครับยิงก็เปิดศึกกันตรงจุดหนองจานนี่ก็เหมือนกัน มวลชนเขมรขนมา มวลชนไทยขนไป ทหารก็จะต้องกลัวว่ามวลชนจะปะทะกันชาวบ้านจะปะทะกัน ทหารต้องล้อมรั้วปิดอย่างเด็ดขาด เดี๋ยวเขมรก็จะไม่พอใจ ก็จะยิง ก็เอาอีกรอบครับ มันจะต้องสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายก็ต้องยอม เอาให้มันเด็ดขาดเลย คราวนี้เราก็ไปล้อมรั้วถึงแนวเขตแดนเราเลยตรงหลักเขตที่เคยปักปันเขาไว้ นะครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ต้องทำให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในรุ่นเรานี่แหละครับ ไม่ใช่คาราคาซังไม่ต้องไปเกรงใจมันแล้วครับ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตอยู่ในสภาพที่ง่อยเปี้ยเสียขาตอนนี้นะครับ จาก การที่เขาเดิน เกมผิด มาลุกลานดินแดนไทยก่อน หวังจะเรียกศรัทธาจากประชาชนจากทหาร เขมร ปรากฏว่าพ่ายแพ้ย่อยยับในการปะทะกัน เรายังเหนือเขาอยู่นะ กำลังทหารกำลังคนกำลังอาวุธสภาพเศรษฐกิจ ต้องงอตัวลงไปคุยกับเขาทำไม นะครับต้องงอตัวลงไปคุยกับเขาทำไมไม่ต้องไปจัดประชุมครับแต่แถลงข่าวไปอย่างนั้นจะดีกว่าครับความเห็นของผมนะครับ อาจจะมีนักการทงการทูตกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าไม่ได้มันต้องคุยให้ไปคุยกับมันทำเหี้ยอะไรวะ นะ ไม่ต้องคุย ให้มันมางอนง้อกราบตีนเราอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปขอ ประธานอาเซียนมาเลเซียบอกว่าไทยไม่ยอมคุยด้วยเลยนะ ไทยก็บอกกูจะคุยกับมึง กูจะคุยกับมึงแต่มึงต้องรับคำมั่นก่อนว่ามึงจะปฏิบัติตามข้อโนติสที่เรายื่นไปข้อนี้นี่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  สิบข้อสิบห้าข้ออะไรก็ว่าไป นะครับสิบข้อสิบห้าข้ออะไรว่าไปถ้ามึงไปปรึกษาฮุนเซนก่อน ถ้าโอเคแล้วค่อยมาประชุมร่วม นะครับ ค่อยมาประชุมร่วม ชาวบ้านกับชาวบ้านปะทะกันไทยก็เหนือกว่าอยู่นั่นครับเขมรมาก็เป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณแถวนั้นนะที่เขามีบ้านเรือนอยู่แถวนั้นนะนะครับ มาตามสภาพแต่ของเราไปนี่มีรถ หกล้อไปมีเครื่องขยายเสียงนะครับ มีลำโพงมีเครื่องขยายเสียง เกาะกูดเป็นของไทยสิปะโถใครจะเอาเครื่องบินมาลงอะไรมาลงนี่เกาะกูดเป็นของไทยครับ นะครับใครจะเอาเครื่องบินมาลงอะไรมาลงนี่มันก็เรื่องปกติเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองของไทย เครื่องบินจะเป็นของประเทศจีนประเทศรัสเซียประเทศอะไรเขาก็ประสานการกันเอามาลงได้นะครับไม่ใช่เขามายึดเกาะกูดครับท่านไม่ต้องตกใจครับ นะครับ ตอนนี้นะ ต้องบอกว่า ประชาชนคนไทยเนี่ยเข้มแข็งนะครับ ประชาชนคนไทยเข้มแข็งนะครับ เมื่อก่อนเราต้องอาศัยสื่อหลัก จากทีวีช่องสามห้าเจ็ดเก้า ช่องสิบเอ็ด เป็นหลัก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใครมีโทรศัพท์ ก็ออกมาพูดส่งข่าวให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้รับทราบได้ ระดมคนได้ง่ายนะครับระดมคนได้ง่ายนะครับข่าวสารไม่ผิดพลาดไม่ต้องมีการบิดเบือน ไม่เหมือนประเทศกัมพูชาที่ข่าวสารไปช่องทางเดียวฮุนเซนต้องการจะสื่อข่าวไปถึงชาวบ้านโกหกชาวบ้านยังไงมันก็บอกให้ลูกให้หลานมันทำข่าวออกมาเพราะลูกสาวมันคุมสื่อทั้งหมดแต่ของเรานี่คุมไม่ได้ครับ อย่างของผมออกมาไลฟ์ออกมาพูดออกมาชี้แจงให้ชาวบ้านทราบ มันก็ ไม่มีใครมาบอกให้ผมทำหรือไม่ให้ทำได้ผมมีสิทธิ์จะทำได้นะครับผมมีสิทธิ์จะทำได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ